الحمد لله الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنذر العاصين بالعذاب الأليم. أشهد أن لا إله إلا الله العليم الحكيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. พี่น้องผู้ศรัทธา อะลีจุมัต ซึ่งเป็นที่รักยิ่งแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทุกคน ต้องใช้ชีวิตอย่างผู้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ให้มากๆ เพราะไม่มีสิ่งใดแล้ว ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ และจะนำไปเป็นเสบียง เป็นสัมภาระ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายของเราในวันอาคิเราะห์ ให้นอกเหนือไปจากอัตตักวา พี่น้องผู้ศรัทธา ที่รักและเคารพยิ่งทุกๆคน ณ ขณะนี้ เราทุกคน ก็มาใช้ชีวิตอยู่ในเดือน แห่งความประเสริฐ อยู่ในช่วงท้ายของเดือนชะบาน ประมาณอีกเจ็ดวันหรือว่าแปดวันเลย หลังจากที่เราทุกคนก็ได้ใช้ชีวิตในเดือนที่มันมีความประเสริฐมาแล้วผ่านไปอีกหนึ่งเดือนแล้ว คือเดือนรอญับ ก็เข้าสู่เดือนชะบาน ซึ่งเป็นเดือนที่มันมีความประเสริฐเป็นเดือนที่มันมีความยิ่งใหญ่ ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราท่านได้ทรงกล่าวไว้ในท่านหะดีษ ว่าฟัฎลุชะบาน ท่านนบีบอกว่าความประเสริฐของเดือนชะบาน อาลาซาอิริสุฮูริ บนทุกๆเดือน ความประเสริฐของเดือนชะบานกว่าเดือนอื่นนั้น กับฟาดลีเหมือนกับความประเสริฐของฉันอาลาซาอิริลอัมบิยาพ้นบรรดานบีนบีทั้งหมดฉัน ฉันความเหลือของฉันพ้นบรรดานบีสักขนาดไหนกับความเหลือของ อาความประเสริฐของเดือนชาบัน กับเดือนอื่นขนาดไหน เฉพาะในเดือนชาบัน ฉะนั้นเรียนกับพี่น้องทุกๆคนว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำอิบาดัตมาก ในเดือนชาบัน ท่านถือบวชมากกว่าเดือนอื่นทั้งหมดนอกเหนือจากเดือนรอมฎอน ในเดือนชาบัน ท่านมีการสดาเกาะ มาก ในเดือนชาบัน เพราะท่านนบีมองเห็นถึงความประเสริฐของเดือนนี้ท่านนบีเห็นถึงความเลิศเลิศของเดือนนี้เห็นถึงความ เห็นถึงคุณค่าแห่งการตอบแทนของในเดือนนี้มันมากมาย และเป็นเดือนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหล่าท่านนบี ว่าชาบานุ ชะฮรีเป็นเดือนของฉันนบีบอก ชาบันนั้นเป็นเดือนของที่เป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จำกัดให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนความประเสริฐมันพอๆกับท่านนบี ความประเสริฐของเดือนนี้ ฉะนั้นใครก็ตามที่ทำอามานที่ทำอิบาดัตลงในเดือนนี้นั้น เหมือนกับท่านนบีได้ปฏิบัติ ในเรื่องของการตอบแทน ในเรื่องของความประเสริฐ ใครถือศีลอดเหมือนกับที่ท่านนบีถือ ใครทำมายังสุนัตเหมือนกับที่ท่านนบีทำ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะเรียนเพื่อเป็นการเตือนกับพวกเราว่า ในเรื่องของสิ่งที่เราไม่ควรกระทำในเดือนนี้ คือสิ่งที่ถูกห้าม สิ่งที่ศาสนาสั่งห้ามทั้งหมดเราไม่ควรกระทำในเดือนนี้คือไม่ คือไม่ต้องกระทำไม่ใช่ไม่ควรกระทำไม่ต้องกระทำนะพี่น้อง เพราะมันจะไปลบล้างสิ่งที่ดีๆที่เราได้ทำมาแล้ว สิ่งที่ต้องห้ามได้ ฉะนั้นในช่วงเวลาอีกเจ็ดถึงแปดวันเลยเนี่ยเราก็กอบโกย กอบโกย ความดีต่างๆเรายิ่งรีบช่วงนี้เจ็ด เพราะทุกคนก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองว่าเราจะถึงไปชาบานปีหน้าแล้วไหม ทุกคนไม่มีใครมั่นใจหรอก เราจะคอยทำปีหน้านะเนี่ยเลยแหละ อย่าได้พัดวันประกันพรุ่ง เพราะมันจะสร้างความเสียหายให้กับตัวเราเอง นั่นคือเดือนชาบาน นั่นคือเดือนชาบาน ซึ่งเป็นเดือนที่ประเสริฐ หลังจากเราบอกกับเดือนรอยาบมาแล้ว แต่ยิ่งต่อไปข้างหน้านี่ยังมีเดือนที่ประเสริฐกว่านี้ด้วย ว่าฟาดลุรอมฎอนท่านนบีบอกว่าความประเสริฐของเดือนรอมฎอนนั้น อาลาซาอิริสุฮูรีบนทั้งหมดบรรดาทุกเดือน กะฟัดลิลลาฮิตะอาลา อาลัลอิบาด เหมือนกับที่ความประเสริฐแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีอยู่บนบรรดาบรรดาฮัมของท่านเรา นั่นความประเสริฐของเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเป็นเดือนที่เราจำเป็นต้องรอคอย เป็นเดือนที่เราจำเป็นต้องมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ถึงมาง่ายนี่ เอ้ยฉัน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 อยากจะเข้าไปอยู่ในเดือนนั้น นั่นคือเดือนที่มันมีความสำคัญ ประเสริฐเหมือนกับอัลลอฮ์เนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์เตรียมเท้าให้เราได้ฟัง เหมือนกับความประเสริฐของอัลลอฮ์ที่ อาเท อาเท ที่อยู่บนบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมด ในระหว่างบ่าวกับในระหว่างบ่าวของอัลลอฮ์กับอัลลอฮ์เนี่ยมีความห่างไกลกันขนาดไหน ไม่ไม่มีใครสามารถจะคำนวณได้กันความประเสริฐของเดือนรอมฎอนก็คือนั่นแหละ ไม่สามารถจะคำนวณได้ จนเราถึงเป็นหน้าที่ถึงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เรามีความจำเป็น ที่เราจะต้องปกป้องความประเสริฐอันนี้ไว้ให้โยโคกับตัวของเรา เรามีความจำเป็นที่จะต้องปกปักรักษาสิ่งเหล่านี้สร้างจิตสำนึกสร้างความรู้สึกในการอยากที่จะเข้าไปอยู่ในเดือนนี้ให้นานๆ ฉะนั้นบรรดามนุษย์ บรรดามุสลิมิน ก็ ความรู้สึกต่อเดือนรอมฎอนนั้นพอจะจำแนกได้สักสองสามประเภท ประเภทที่หนึ่งคือ คือบรรดาบุคคลที่ใฝ่หาเดือนรอมฎอน บุคคลที่มีความรู้สึกเรียกร้องเดือนรอมฎอนให้ถึงมาแก่ตัวของเขาและเมื่อถึงมาแล้วไม่คิดที่ให้จากไป นี่บุคคลประเภทหนึ่ง เจตนารมณ์เพื่อหวังฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอน เพื่อหวังฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอน พอแน่นอนที่สุด การประพฤติปฏิบัติของบุคคลที่มีความประสงค์เช่นนี้นั้น เราไปแลในแบบอย่าง ของคนซอลิฮีน ซอลิฮีนของคนที่ซอเลห์ซอเลห์ เขาส่วนใหญ่แล้ว ในเดือนรอมฎอนเขาจะมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการเรื่องอ่าเขาจะมกมุ่นอยู่กับกุรอาน เรื่องของการอ่านกุรอาน พอแน่นอนที่สุดว่าเรื่องของการอ่านกุรอานนั้นจะนำไปสู่ความ จะนำไปสู่ฮิดายะห์ ฉะนั้นเขาจะใช้กุรอาน ในเดือนรอมฎอน ก็จะอ่านกุรอานกันในเดือนรอมฎอน เพราะ สิ่งที่เขาอยากได้มาตั้งแต่เดิมก็คือ ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะกุรอานมันคือทางนำ เช่นอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานชะฮุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลาฟีฮิลกุรอานะฮุดัลลินนัส อัลลอฮ์บอกว่าฉันลงกุรอานมาในเดือนรอมฎอน ลงมาได้ล่ะ ฮุดัลลินนัส เพื่อจะให้เป็นทางนำแก่บรรดามนุษย์ ฉันเราใช้เดือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ลงกุรอานนี้แหละมามุกมุนกับอ่านกุรอาน ที่เป็นทางนำให้กับบรรดามนุษย์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้สัญญาไว้ อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่า อัลลอฮ์ก็จะให้ทางนำกับเรา เราไม่ต้องไปคิดน้อยใจไม่ต้องไปคิดเสียใจว่าอีเรานี่มันไม่ใช่ชายไม่ไม่ มันไม่ใช่ชาวอาหรับ เราไม่สามารถจะเข้าใจไม่สามารถจะรู้ฟังเนื้อหาที่มันมีอยู่ในอัลกุรอานได้ เรียนกับพี่น้องว่าเราก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องไปเป็นห่วงในเรื่องนั้น เราอ่านมันสิ่งเดียว อ่านกุรอานมันสิ่งเดียว เราจะไม่รู้ฟังแม้แต่สักตัวอักษรเดียวหนึ่งก็ตามแต่อัลลอฮ์จะใส่เนื้อหา ในการกุรอานนั้น เข้าไปสู่จิตวิญญาณของเราโดยอัลลอฮ์เอง ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องใฝ่หา สิ่งที่เราทุกคนจะต้องพึงปฏิบัติ เราสร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้นกับเราว่าเราอยากจะพบกับเดือนรอมฎอน เราอยากจะได้เดือนรอมฎอนให้มาอยู่กับเรา เพราะเรารู้ถึงคุณค่าเขา และเมื่อเดือนรอมฎอนมาอยู่กับเราแล้วเราไม่อยากให้เดือนรอมฎอนมันจากเราไปไหน นั่นคือคนประเภทที่หนึ่ง คนประเภทแรกนี่คือความประเสริฐของมัน ที่เขาจะได้รับ เช่นประเภทที่สองคืออยากจะให้รอมฎอนถึงมาเช่นกัน และอยากจะยกรอมฎอนให้นานๆเช่นกัน แต่ถามว่าใดล่ะไม่ ของกินมันมา กับข้าวกันแน่แต่เบอร์เบอร์อัลลอฮ์ตั้ง ซาโฮดตั้งแก่บวช ของกินของหวานเต็มเต็มถาดจันเดือนบวชกูไม่อยากให้จากไปไหนเสียเลยอยากให้โยที่นานๆนั่นบางคน นั่นบางคนเจตนาปานั้นในการที่จะให้บวชถึงมา ก็ได้ยินเสียงพูดกล่าวขานกันเรื่อยๆไป ว่าเดือนบวชเราดีใจกูไม่อยากให้หมดเหมือนกัน น่าเพราะริสกีมาก ต้องการแต่ริสกีเพียงอย่างเดียว เนี่ยนั่นคนประเภทที่สอง การคนประเภทที่สามไอ้นี่ไม่ได้ใฝ่ฝันถึงรอมฎอนเลย ไม่อยากให้รอมฎอนถึงมา และเมื่อถึงเข้ามาแล้วอยากที่ให้มันหมดไปเสียด่วนๆ นี่ประเภทคนที่สาม ประเภทนี้พอบวชได้วันแรกถ้าวันแล้วพอแก่บวชวันแรกยังยี่แปดดอกแล้วกูว่า ยังยี่แปดดอกแล้ว นั่นครวญครางออกมาตามคำพูดเพื่อต้องการจะให้บวชมันหมดเสียเร็วๆยังยี่แปดตัดเสียวันหนึ่งแล้วแล้วบวชก่อน อืม แต่บังเอิญวันแต่ข้อแรกเดือนนั่น บังเอิญท่านเทศนักจุฬาประกาศว่าไม่เห็นเดือน ไปโทษพี่น้องยาก อ่ะรับไม่ได้ นั่นประเภทหนึ่ง นั่นอีกหนึ่งประเภท วันไหนที่เขาเขาแลเดือน อ่าข้าวบวชนั้นแลเดือนคำหนึ่งของรอมฎอนนั้นตอนนั้นไม่เห็นแต่ตั้งแต่กว่าแจ้งแล้วมันว่าฝ่ามืด ความที่ไม่อยากที่พบกับรอมฎอน นี่คืออีกหนึ่งประเภท ขณะในสามประเภทนี้แต่กว่าจะเลือกมาได้นี่ขอให้พี่น้องจงเลือกประเภทแรก เพราะแน่นอนที่สุดแล้วว่าการเจตนา ที่ดีนั้นจะนำสู่จะนำไปสู่ความถูกต้อง เช่นกันการเจตนาที่ไม่ดีจะนำไปสู่ความล้มเหลว นั่นเรียนฝากกับพี่น้อง เรียนฝากกับพี่น้อง ฉะนั้นก่อนอื่นที่จะถึงสู่รอมฎอนนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราคือเราทุกคนจะต้องศึกษาเกี่ยวกับมัน จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับมัน เรียนรู้ให้ได้ ว่าซิยามุนคุซูสมัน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 พันผือ ซิยามุนอุมุมมันเป็นซิยามพันผือมันเป็นบวชพันผือ จะต้องทำความเข้าใจมันให้ได้ เพื่อว่าเราจะได้ซิยามุนมักบูลเพื่อได้บวชที่ถูกรับ หรือว่าเราอยากจะเอาซิยามุนมัรดูด อยากจะเอาบวชที่ถูกผลัก เราอดข้าวไม่กินได้สั่งวันแล้ว แต่พอไปแลผลในการตอบแทนของการถือศีลอดของเราทั้งวันไม่มีอะไรเลยมีแต่กระดาษขาว นั่นเป็นเทเทวนาจะต้องเป็นห่วงให้กับตัวเองของเราทุกๆคน มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องทบทวน เอาและเทผ่านมาแล้วมันก็แล้วไป น้องพอเราจะหวนกลับไปเวลานั้นไม่ได้แล้ว แต่เทจะถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เราจะต้องเตรียมตัวให้มันดีที่สุด ฉะนั้นวันนี้นั้น อ่าเราไม่มีโอกาสจะมาลงรายละเอียด ในเรื่องของบวชที่ถูกรับกับบวชที่ถูกผลัก การอินชาอัลลอฮ์ ในสัปดาห์ต่อไป อ่า เราจะมาเตือนกันในเรื่องพันธบวชพันผือที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับ และบวชพันผือที่อัลลอฮ์จะไม่พิจารณาให้ ก็เป็นสัปดาห์ต่อไป แต่สัปดาห์นี้เพียงแต่แค่เตือนว่าหนึ่งมัน นะเราต้องเจตนาให้ถูกต้อง ในการเข้าสู่รอมฎอน เราต้องเจตนาให้ดี ในการต้อนรับรอมฎอน สอง เราต้องเลือกสิ่งที่ดีๆที่สุด ให้กับตัวเราเอง ให้กับครอบครัวของเราเอง ให้ได้ ในโอกาสที่จะถึงต่อไปอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มันอามิลซอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิศศอลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม